หนูชื่อ พรสุดาจันทร์ฟื้น แต่เพื่อนๆเรียกหนูว่า อีดำ อีตาเป็ด อีหมีควาย
อร่อยปะมึง
อีถ่าน หนู ทำให้ตัวเองขาวกว่านี้ไม่ได้ และหนูจะไม่มีวันทำ เพราะความดำ หนูได้มาจากแม่
คนสวย
หนูไม่เคยเห็นแม่ของหนูตัวดำ เห็นแต่คนที่ทำงานหนัก ทำทุกอย่างเพื่อลูก แม่บอกว่า
ถึงเราจะดำ แต่ใจเราต้องไม่สกปรก ต้องเข้มแข็ง
ต้องคิดถึงคนอื่น เพราะวันที่เราตาย จะไม่มีใครจำ ผิว หน้า หรือตาของเรา สิ่งเดียวที่คนจะจำได้ คือสิ่งที่เราทำ
ไทย